วันที่ 10 มีนาคม 2568 นางกรรณิกา บุญสถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 มอบหมายให้นายกรเอก มิ่งศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 นางวราพร ใบภักดี ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ นางสาวเพชรวสี การดี ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ นางสาวนงเยาว์ ลีราช เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน มาติดตามการจัดทำ จัดเอกสารหลักฐานทางการศึกษา การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ และการสอนซ่อมเสริมเพื่อลดปัญหาของผู้เรียนในการติดศูนย์ รมศ. ของโรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีนางสาวคณิษฐา พงษ์เกษตรกรรม ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายนพรัตน์ ขันติเจริญ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวอิสรี หอมสิงห์ทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครูวิชาการให้การต้อนรับ